สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ได้มักพริก เก็บมักพริกมาได้หลายเติบเนาะ มื้อนี้สิเป็นมักพริกเขือ มักพริกเขือแบบสั้น นี่จำสิหน่วย หน่วยสั้นๆแบบนี้คือ ไว้ง่ายหน่วยแบบนี้ก็คือ มันหมากลาล่ะบ่แม่น บ่แม่นหมากกกเนาะเขาเอิ้นหมากปลายมันเนาะ ก็ได้มาหลายเติบ มันจะเป็นหมากปลายมันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ หมากปลาย มันสิบ่สมบูรณ์แต่ว่าความเผ็ดก็ยังคือเก่า หมากหมากพริกหมากพริกเขือ หมากพริกเขือบ้านเฮานี่มันสิทนทานต่อโรค ซำหนึ่งมันก็สิบ่เป็นหยังง่าย มันสิหมากตลอดเวลา หมากตลอดหมากพริกเขือนี่ มื้อนี้เก็บได้หลายก็เลย สิมาใส่ถุงเอาไปขายเอาไปหาหลอกขายพอได้ พอได้ตืมกันเนาะพอได้มีรายได้ ก็สิจับแบ่งใส่ถุงเอา เฮ็ดเป็นถุงละยี่สิบบาทเพราะว่าคนบ้านเฮาก็บ่มีทุนทรัพย์สิพอซื้อซื้อหลาย ถ้าซ้ำสิบบาทยี่สิบบาทเขาก็ซื้อได้อยู่ มาหายใส่ถุงว่าสิได้จักบาทละ นี่นี่จักสิได้จักบาทละเพราะว่าเฮ็ดถุงละยี่สิบเนาะ ก็บ่แม่นน้อยได้อบาทนี้ ขายนำบ้านเฮานี่ แบบหลาย ถ้าคือเขาในตลาดเขาใส่ได้น้อยเดียว แต่นี้เฮาขายต่างปันพี่ปันน้องกินเนาะ ถ้าคือมันสุกนี่เฮาก็ไปแปรรูปได้เฮาก็เอาไปตากแห้งไว้ได้ ถ้าขายบ่เบิด ถ้ามันเหลือขายก็มาย้ายพี่ย้ายน้องกิน หายถุงก็ ถ้าจะได้สามถุง มันคือมันพริกเขือนี่ปลูกบ่บ่ยากปลูกบ่ค่อยยาก ปลูกบ่ยากคืออันนี้ แล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลอีกนำ มันเบิ่งง่ายกว่ากัน กินพริกมันก็จะได้เผาผลาญในร่างกาย บ่แม่นพริกบ่มีประโยชน์พริกนี่มีประโยชน์อยู่เด้อจ้ะ เอาไว้เผาผลาญพลังงานในร่างกายเรา ใส่จักถุงละหนึ่งสองสาม กำลังกำลังได้หาหกถุง <laughs> หาถุงก็กำลังได้ร้อยหนึ่งเนาะกำลังได้เงินร้อยแต่ว่าเก็บเพื่อสิใส่เวลาแล้วเฮิงจ้ะเพราะว่ามันหน่วยหน่อย หน่วยบ่ใหญ่ ได้พอสองร้อยบาทบ่มื้อนี้ อืมจ้ะเบิ่งมาพริก เบิ่งมาพริก ก็สิประมาณซ้ำนี่จ้ะ ประมาณสองสามขีด สองสามขีดต่อเศร้าบาท แต่ว่าบาทนี่มักพริกมันหน่วยสันมันเลยได้หลาย จ้ะ ก็ประมาณนี้เศร้าบาท ถ้าไปรถแน่นรถคุมพวกนี่เหลือน้อยหนึ่งเศร้าบาทนับหน่วยได้ น้ำน้ำรถไอ้ที่เขามาหลอกขายในหมู่บ้านนะ น้อยเดียว นี่ก็สิไปรอในหมู่บ้านคือกัน ปลูกเองขายเอง ขายเองจ้ะ อ่าจ้ะกำลังกำลังเรียง <laughs> เรียงถุงอยู่ <laughs> อ่า อ่ามื้อนี้ก็มีแค่นี้ละจ้ะพามาเบิ่งมักพริกซื่อๆมักพริกเครือเนาะ ฝากติดตามเนี่ยเด้อจ้ะเด้อทางเพจนาลีนามสาลีเด้อ หรือว่าทางช่อง YouTube นาลีนามสาลี ฝากติดตามแน่เด้อจ้า ก็สิได้นำสิ่งดีๆมาเว้าสู่ฟังเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งพริกจะเบิ่งพริกยังหายบ่ทันแล้วน่าสิได้อยู่ดอกจ้าสองร้อยบาท พอได้ซื้อกับข้าวอย่างอื่น อ่าจ้ะมื้อใหม่จังสิพาไปเบิ่งพริกจ้ะ ว่าเป็นแบบใดพริกเฮา ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ